สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อากีดะฮ์ โดยอาจารย์ชูโกร ดานีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพูดคุยกันต่อนะฮะกับเรื่องราว การศรัทธาของเรานะครับเรื่องของอัรกานุลอีมานเรื่องของรุกลอีมานรุกลแห่งการศรัทธาของเราว่าเรามีการศรัทธาอย่างไรต่อ การปฏิบัติศาสนกิจของเราหรือว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่าอัรกานุลอีมานรุกลอีมานที่ครอบคลุมถึงการศรัทธาต่ออัลลอฮฺศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันกิยามะห์และสุดท้ายคือการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เรายังมาพูดคุยกันถึงเรื่องการศรัทธาในวันกิยามะห์ซึ่งเราได้คุยกันไปแล้วว่าครอบคลุมนะตั้งแต่การศรัทธา ต่อการ ตั้งแต่การเป่าสังในวันสิ้นโลกหรือว่าเป็นการศรัทธาตั้งแต่การเสียชีวิตของเรานะฮะมันมาต่อคอดกอมันกิยามะห์โตใครเสียชีวิตไปเนี่ยกิยามะห์เขา ก็เกิดขึ้นแล้วคือเหตุการณ์ที่เกิดในหลุมฝังศพว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างและในกิยามะห์กุบรอกิยามะห์ใหญ่เนี่ยก็คือตั้งแต่มีการเป่าสังในวันสิ้นโลกนะดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในหลายๆอายะห์นะฮะแล้วเรามาดูในอายะห์ในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับที่เราได้พูดคุยกันไป ในครั้งก่อนนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์นี้เนี่ยในเรื่องตั้งแต่การเป่าสังในวันสิ้นโลกแล้วก็ไปจบด้วยกับการ เข้าสู่สวงสวรรค์ของเราที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า วะนุฟิคฟิศซูริฟะศออิกะมันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎิอิลลามันชาอัลลอฮ์ และเมื่อมีการถูกทำการเป่าสัง ฟะศออิกะมันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎิอิลลามันชาอัลลอฮ์ทุกคนที่อยู่ในชั้นฟ้าและก็แผ่นดินเนี่ยยกเว้นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เนี่ยพวกเขาก็จะสลบลงไปจะตายลงไปนะก็คือจะสลบร่วงลงไปเลยนะตายลงไปเลย นะซุมมะนุฟิคฟีฮิอุครอฟะอิซาฮุมกิยามุยันซุรูนต่อมาก็มี การเป่าสังอีกครั้งหนึ่งนะและพวกเขาทั้งหลายก็มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยที่มีการมองไปตรงนี้เป็นการบอกให้เห็นสภาพถึงการฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ในอายะนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นได้ว่าการเป่าสังในวันสิ้นโลกเนี่ยมีการเป่าสัง ถึง สองครั้งนะแล้วในบางอายะที่เราได้เห็นอาจจะมีบางอายะวะนุฟิคฟิศซูรฟะฟะซิอะนะที่เรียกว่ามีการฟะซิอะนะ บรรดานักวิชาการจึงได้บอกว่าบางนักวิชาการได้บอกว่าการเป่าสังนั้นมีอยู่3ครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็คือ นัฟคออันฟะซะก็คือการเป่าสังให้มีการตกใจสะพรึงกลัว แล้วก็ครั้งที่สองก็คือนัฟคออัสซอยคือการเป่าสังให้มีการตายลงไป แล้วการเป่าสังครั้งที่3นะก็คือการเป่าสัง เพื่อให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ เรียกว่านัฟขอตุนบะซคือการเป่าสังให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่จากอายะนี้เนี่ยนักวิชาการบางท่านก็เลยบอกว่าการเป่าสังครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ย คือครั้งเดียวกันก็คือการเป่าสังให้มีการสะพรึงกลัวแล้วก็เสียชีวิตลงไปเลย แล้วก็มีการเป่าสังให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกถึงสภาพในวันนั้นเนี่ยก็คือวะอัชรอกติลอัรฎุบินูริร็อบบิฮาและพื้นดินก็เปล่งประกายด้วยกับรัศมีของผู้อภิบาล ของพื้นดินรัศมีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะวุฎิอัลกิตาบ และ บัญชีก็ถูกวางขึ้นมาหมายความว่าบัญชีความดีความชั่วเนี่ยได้ถูกนำมา วะจีอะบินนบียีนและบรรดานบีต่างๆก็มาวะชุฮาดะและบรรดาคนที่เป็นชุฮาดะนะทั้งหลายเนี่ยก็มาวะกุฎิยะบัยนะฮุมบิลฮักกิวะฮุมลายุซละมุนและในวันนั้นเนี่ยก็มีการตัดสินระหว่างพวกเขาคือระหว่างบรรดามนุษย์ต่างๆเนี่ยนะด้วยกับ ความยุติธรรมด้วยกับสัจธรรมความถูกต้องวะฮุมลายุซละมูนโดยพวกเขาทั้งหลายนั้นจะไม่ถูกอาธรรมใดๆเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยนะพี่น้อง วันที่มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะมีสภาพต่างๆเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดต่างๆว่าสภาพต่างๆในวันกิยามะห์ที่เราได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย มีด่านอะไรบ้างที่เราจะต้องมาเจอมีตรงไหนบ้างที่เราจะต้องมาพบกับสภาพต่างๆในวันนั้นเนี่ย เพื่อ เราจะได้รู้ว่า เราต้อง คิดใคร่ครวญอะไรบ้างเพราะนั้นเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรานึกถึงวันกิยามะห์ให้มากๆเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำการบอกกับเราว่าสภาพวันกิยามะห์เนี่ยมีหลายๆไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมาการรับบัญชีมือขวามือซ้ายรับทางด้านหน้าทางด้านหลังการสอบสวนนะการนิกอชการมีการ ทำการสอบสวนกันการดื่มน้ำในโฮสในบ่อน้ำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการเอาความดีความชั่วหรือว่าการเอาตัวของเราเนี่ยไปชั่งที่ตาชั่งความดีความชั่วจนแม้กระทั่งจนกระทั่งไปถึงการข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมหลังจากข้ามไปแล้วเนี่ยเราก็ไปเจอกับกอนตอเราะห์กอนตอเราะห์คือสถานที่ที่เราจะโดนสอบสวนในเรื่องของฮักกุลอาดัมสิทธิระหว่างมนุษย์ด้วยกันพอหลังจากกอนตอเราะห์เนี่ยเราก็ไม่ใช่ไปสู่สวงสวรรค์เราก็ไป โดนลงโทษ ในขุมนรกที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้องเวลาที่เราได้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันกำลังจะเกิดขึ้นเราก็ต้องทำการเตรียมตัว นะเตรียมตัวเอาไว้ วะวุฟิยัตกุลลุนัฟซิมมาอามิลัตวะฮุวะอาละมุบิมายัฟอะลูนแล้วก็ทุกชีวิตเนี่ยนะ ทุกชีวิตเนี่ยได้จะถูกนำมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้สิ่งที่ชีวิตนั้นได้ปฏิบัติไปเนี่ยวะฮุวะอาอะลัมุบิมายัฟอะลูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ดีในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกันไป ต่อมาอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงสภาพของทั้งชาวนรกและก็ทั้งชาวสวรรค์ว่าวะซีกัลลซีนะกะฟะรูอิลาญะฮันนัมซุมารอและบรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยก็ถูกพาไป นะถูกลากไปบรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยวะซีกถูกลากไปสู่นรกญะฮันนัมซุมารอเป็นกลุ่มๆเลยหมายความว่าเป็นพวกๆเลยบรรดาคนกลุ่มนี้ที่มีการปฏิเสธในเรื่องนั้นบรรดาคนกลุ่มนี้ที่มีการปฏิบัติในเรื่องนี้บรรดาคนนี้ที่ทำผิดในเรื่องนั้นเป็นพวกๆไปเป็นกลุ่มๆไปหรือว่าแต่ละกลุ่มชน นะถูกลากไปพาไปสู่นรกญะฮันนัมฮัตตาอิซาจาอูฮาฟุติฮัตอับวาบุฮา จนกระทั่งว่าเขาได้ ไปถึงนรกญะฮันนัมประตูก็ถูกเปิดให้พี่น้องดูนะว่าเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามีการลากชาวนรกไปเนี่ยพระองค์ใช้คำว่าฟุติฮัตประตูถูกเปิดเลยเวลาไปถึงแล้วเปิดเลยแต่พอเวลาที่อัลเลาะห์ได้พูดถึงการให้ชาวสวรรค์ไปสู่สวงสวรรค์เนี่ยพระองค์ใช้คำว่าวะฟุติฮัตและมีการเปิดประตูให้ เป็นการให้เกียรติพี่น้องดูนะว่าเวลาที่เราไปสถานที่ใดก็ตามเวลาเราไปแล้วประตูเปิดเองอัตโนมัติ เราก็เข้าไป แต่เวลาสถานที่ใดก็ตามที่เวลาเราไปแล้วเนี่ยมีคนคอยรอยืนเปิดประตูเวลาเราไปถึงเขาก็ยืนเปิดและมีการเปิดประตูให้กับเราการเปิดประตูนั้นเนี่ยเฉพาะเจาะจงสำหรับเราเลยบ่งบอกถึงการให้เกียรติเพราะฉะนั้นชาวสวรรค์เนี่ยเวลาเข้าสู่สวรรค์เต็มไปด้วยการให้เกียรติจากบรรดามาลาอิกะฮ์ ฟุติฮัตอับวาบุฮะวะกอละละฮุมคอซะนะตุฮาบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ทำการ เฝ้านะทำการเฝ้า ขุมนรกเนี่ยก็บอกกับคนที่ถูกลากไปสู่นรกเนี่ยว่าอาลัมยะติกุมรุซุลุมมินกุมยัตลูนะอะลัยกุมอายาติร็อบบิกุมวะยุนซิรูนะกุมลิกออะยอมิกุมฮาซา ถามว่าไม่เคย มีบรรดารอซูลที่มาหาพวกเจ้าเหรอมาเตือนพวกเจ้าเหรอยัตลูนะอะลัยกุมอายาติร็อบบิกุมและไม่เคยมีบรรดารอซูลที่มาอ่านอายะต่างๆของผู้อภิบาลของพวกเจ้าเนี่ยไม่เคยมาอ่านให้พวกเจ้าฟังเหรอวะยุนซิรูนะกุมลิกออะยอมิกุมฮาซาแล้วก็ไม่เคยมีบรรดารอซูลที่มาเตือนพวกเจ้าถึงการที่พวกเจ้าจะต้องมาพบกับวันกิยามะห์ตรงนี้เหรอเพราะนั้นพี่น้องกุรอานคือสิ่งที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยยอมรับว่ากุรอานคือ กะลามุลลอฮ์ คือคำพูดของอัลลอฮ์ แล้วเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตือนเราให้เรารู้ถึงสภาพในวันกิยามะห์ว่าเราจะต้องไปเจอสภาพนี้นะ แต่ทำไมเราถึงไม่มีการเตรียมตัว ทำไมเราถึงไม่มีการปฏิบัติไม่มีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเจอวันกิยามะห์เหมือนอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะว่าพอไปวันนั้นเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งในคนที่บรรดามาลาอิกะห์ มาบอกเรามาถามเราว่าไม่เคยมีใครเตือนเหรอบรรดารอซูลไม่เคยเตือนเหรอไม่เคยอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ตะอาลาเหรอไม่เคยอ่านหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหรอวะยุนซิรูนะกุมลิกออะยอมิกุมฮาซาและบรรดารอซูลไม่เคยมาเตือนเลยเหรอ ว่าจะต้องมาเจอกันในวันกิยามะห์เนี่ย แล้วบรรดาชาวนรกจะบอกว่าไงฮะกอลูบาลา มี เขาบอกว่าหาไม่ได้ มีรอซูลได้มาเตือนเราแล้วแต่ว่าอะไรฮะวะลากินฮักกัตกะลิมะตุลอาซาบิอะลัลกาฟิรีนแต่ว่า วันนี้เนี่ยการลงโทษเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่สัตย์จริงแล้วสำหรับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ หมายความว่า บรรดาผู้ปฏิเสธเนี่ยก็เตรียมในการโดนลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แล้ว กีละดคุลูอับวาบะญะฮันนัม อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกนะมีเสียงจากนะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บรรดามาลาอิกะฮ์กันบอกว่าอุดคุลูอับวาบะญะฮันนัมพวกเจ้าทั้งหลายจงเข้าประตูนรกไปได้คอลิดีนะฟีฮาอยู่ในนั้นตลอดกาลเลย วะบิสมัสวัลมุตะกับบิรีนแล้วนี่ถือเป็นบั้นปลายเป็นที่อยู่ของคนที่มุตะกับบิรของคนที่หยิ่งผยองนะถือเป็นที่อยู่ที่แย่มากนะครับสำหรับคนที่หยิ่งผยองวะซีกัลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมอิลัลญันนะติซุมรอต่อมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพของ ชาวสวรรค์ นะ พี่น้องลองมาดูนะว่าบางครั้งเวลาที่เราอ่านอายะห์กุรอานเนี่ย เราอ่านแล้วเราก็คิดตามไป นะพร้อมกับการเข้าใจความหมายคิดตามไปถึงสภาพที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ บรรดามนุษย์ได้เจอ วะซีกัลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุมอิลัลญันนะติซุมรอบรรดาคนที่มีความยำเกรงต่อผู้อภิบาลของพวกเขาเนี่ยก็ ถูกพาไป นะถูกพาไปไหนฮะอิลัลญันนะติซุมรอถูกพาไปสู่สวรรค์เป็นกลุ่มๆเหมือนกันฮัตตาอิซาจาอูฮาวะฟุติฮัตอับวาบุฮาจนกระทั่งเขาไปถึงสวงสวรรค์แล้วเนี่ยเขาก็ประตูสวรรค์ก็ได้ถูกเปิดให้กับเขาหมายความว่าและมีการเปิดประตูสวรรค์ประตูสวรรค์ถูกเปิดให้กับเขาให้กับชาวสวรรค์การบ่งบอกถึงการให้เกียรติเวลาที่เราไปไหนก็ตามแล้วเราได้รับเกียรติจากคนที่เชิญเราไปที่นั่นเนี่ยแน่นอนนะเขาก็จะเปิดประตูต้อนรับเราวะกอละละฮุมคอซะนะตุฮาซะลามุนอะลัยกุมติบตุมฟัดคุลูฮาคอลิดีน มาลาอิกะฮ์ที่ เฝ้าประตูสวรรค์เนี่ยก็บอกกับชาวสวรรค์ว่าซะลามุนอะลัยกุมติบตุมความสันติจงมีแด่พวกเจ้านะติบตุมพวกเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติดีมาฟัดคุลูฮาคอลิดีนดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายเขาก็บอกกับชาวสวรรค์นะเพราะให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจงเข้าสู่สวงสวรรค์ไปอยู่ในนั้นตลอดกาลเลย นะ วะกาลุลฮัมดุลิลลาฮิลลซีศอดะกะนาวะอะดะฮ์วะอาวรษนะอัลอัรฎนะตะบะวะอุมินัลญันนะติฮัยซุนะชา ฟะนิอ์มะอัจรุลอามิลีน วะกาลุลฮัมดุลิลลาห์ นะบรรดาชาวสวรรค์ก็พากันบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลซีศอดะกะนาวะอะดะฮ์ที่พระองค์ได้ให้สัญญาของพระองค์นั้นเนี่ยเป็นจริง วะอาวรษนะอัลอัรฎนะตะบะวะอุมินัลญันนะติฮัยซุนะชาแล้วก็ให้เราได้เข้าสู่สวงสวรรค์โดยที่ให้เราไปเตรียมตัวอยู่ในสวงสวรรค์เนี่ยอย่างใดก็ได้ที่เราต้องการฟะนิอ์มะอัจรุลอามิลีน เพราะนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับผลตอบแทนของ ผู้ที่ทำการปฏิบัติหมายความว่าบรรดาคนที่ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาในการได้รับผลตอบแทนเหล่านี้วะตะรัลมะลาอิกะตะฮาฟีนมินฮาวลิลอัรชยุซับบิฮูนบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะกุฎิยะบัยนะฮุมบิลฮักวะกีลัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน และเขาก็จะได้เห็นบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยอยู่ล้อมรอบบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการสรรเสริญสดุดีนะต่อการสรรเสริญของผู้อภิบาลของพวกเขาหมายความว่าพอเวลาเข้าสู่สวงสวรรค์เนี่ยบรรดาชาวสวรรค์ก็ได้เห็นว่าในการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์เป็นผู้ที่ทำการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกุฎิยะบัยนะฮุมบิลฮัก แล้วก็มีการตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยกับสัจธรรมความถูกต้อง วะกีลัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนและได้มีเสียงบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ให้บานแห่งสากลโลกเพราะนั้นพี่น้องในวันนี้เนี่ยเรา มีการปฏิบัติ และในวันหน้าเนี่ยเรามีการโดนสอบสวนเพราะฉะนั้น วันนั้นเป็นวันที่สำคัญ วันที่เราจะต้อง ฟื้นคืนชีพขึ้นมา วันที่ดวงอาทิตย์เข้ามาใกล้เรา วันที่ บรรดาคนไม่ดีเนี่ยบางครั้งเหงื่อของเขาเนี่ยก็ท่วมมาจนถึงปากของเขา นะวันที่ บรรดาผู้คนเนี่ยได้ พยายามแสวงหาคนที่จะมาให้การชะฟาอะห์กับพวกเขา และแน่นอนนะบรรดาคนที่เขาจะไปแสวงหาก็คือ บรรดานบี นะ แล้วเขาก็ ก่อนที่จะทำการเริ่มต้นในการสอบสวนคือในวันนั้นเนี่ยบรรดาผู้คนเนี่ยรู้แล้วว่าจะต้องมีการสอบสวน เพราะฉะนั้นพอเวลาที่รู้แล้วว่าจะต้องมีการสอบสวนเนี่ยก็อยากจะให้พ้นสภาพของในทุ่งมะฮชัรเนี่ยไปเร็วๆ ก็เลยไปหาบรรดานบีว่าให้มาช่วยฉันหน่อยให้การชะฟาอะห์หน่อยให้เราได้รอดพ้นจากสภาพตรงนี้ไปหน่อย ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเริ่มการสอบสวนเราได้แล้ว แต่บรรดานบีต่างๆเนี่ยก็ทำการ นะ ปฏิเสธนะก็คือ มีเหตุผลนะอ้างเหตุผลว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยได้ไปหานบีท่านนั้นเถอะนะนบีอาดัมบอกให้ไปหานบีท่านอื่นไปหานบีนูฮ์นบีนูฮ์บอกให้ไปหานบีท่านอื่นนบีมูซานบีอีซานบีอิบรอฮีมทุกท่านบอกว่าฉันไปให้ไปหาท่านนบีท่านอื่นนะบอกว่านัฟซีนัฟซีบอกว่าตอนนี้ตัวใครตัวมันแล้วจนกระทั่งว่า ตอนคนสุดท้ายไปหาท่านนบีอีซาท่านนบีอีซาก็ได้ บอกกับคนที่มาขอการชะฟาอะห์เนี่ยบอกว่าให้ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพอเวลาที่ในสภาพในวันนั้นเนี่ย ผู้คนไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยท่านนบีก็บอกว่าอานาลาฮาอานาลาฮา ฉันจะเป็นคนที่ให้การชะฟาอะห์เองเป็นคนที่ไม่ใช่การให้การชะฟาอะห์เองนะฉันจะเป็นคนที่ขอการชะฟาอะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกได้ทำการลงสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใต้บัลลังก์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ทำการสรรเสริญอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นเนี่ยทำการขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่ให้ท่านนบีเนี่ยได้รับการชะฟาอะห์ได้ทำการให้การชะฟาอะห์กับประชาชาติท่านนบีได้ สุญูดจนกระทั่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอิรฟะเราะซัก จงยกหัวขึ้นหมายว่าจากการสุญูดที่ท่านนบีได้สุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกอิรฟะเราะซัก ยกหัวขึ้นได้วะซัลตุอตอแล้วเจ้าขอมาแล้วเจ้าจะได้รับ วัชฟะตุชัฟฟะ แล้วก็ เจ้าจงทำการขอการชะฟาอะห์ แล้วเจ้าจะได้รับการชะฟาอะห์พี่น้องฮะ แล้วในวันนั้นเนี่ยในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการให้การชะฟาอะห์กับผู้คนแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ มาเพื่อมาทำการตัดสินระหว่างบ่าวของพระองค์ตัดสินในเรื่องของสิ่งที่บ่าวได้ทำการปฏิบัติไปในโลกดุนยาเนี่ย ก็คืออายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ากัลลาอิซาดุกกะติลอัรฎุดักกันดักกา นะ พึงทราบไว้เถิดหาไม่ได้พึงรู้ไว้เถิดว่าอิซาดุกกะติลอัรฎุดักกันดักกาเวลาที่พื้นดินได้มีการสั่นสะเทือนมีการแตกออกที่เป็นการสั่นสะเทือนอย่างจริงจังเลย วะจาอะร็อบบุกะวัลมะละกุซัฟฟันซัฟฟา และผู้อภิบาลของเจ้าเนี่ยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ได้มาและบรรดามาลาอิกะฮ์ก็มา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาและบรรดามาลาอิกะฮ์ก็มาแบบเป็นซัฟฟันซัฟฟา บรรดามาลาอิกะฮ์ มาเป็นซัฟมาเป็นแถวๆเลย นะ วะยีอะเยามะอิซิมบิญะฮันนัม และบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ทำการ ลากนรกญะฮันนัมมา ซึ่งในอายะนี้เนี่ยในซูเราะห์อัลฟัจร์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยนะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอธิบายไว้ในหะดีษที่บรรดามาลาอิกะฮ์ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้ทำการลากนรกญะฮันนัมพี่น้องดูนะนี่คือสภาพวันกิยามะห์ที่มันจะเกิดขึ้น อัลลอฮฺตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยลากนรกญะฮันนัมมาสู่ทุ่งมะฮชัรมาส่งทุ่งที่เราได้ทำการรวมตัวกันเนี่ยทุ่งมะฮชัรเนี่ย เหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะว่ายุตาญะฮันนะมะเยามะอิซินละฮาซะบอูนะอัลฟซิมาม ในวันนั้นเนี่ยคือในวันกิยามะห์ในวันที่รวมตัวในทุ่งมะฮชัรเนี่ยนะนรกญะฮันนัมจะถูกลากมานะ แล้วนรกญะฮันนัมที่ถูกลากมาเนี่ยมีเชือกอยู่ 70,000 เส้น ในที่ลากนรกออกมาเนี่ยนะลากนรกมาเนี่ยมาที่ทุ่งมะฮชัรเนี่ยมีเชือกอยู่ 70,000 เส้นมากุลลิซิมามินซะบอูนะอัลฟมะลักยะจุรูนะฮาแล้วก็ในทุกเส้นเนี่ยจะมีมาลาอิกะฮ์ 70,000 ท่าน ที่ทำการลากมาพี่น้องมาดูนะว่าเอา 70,000 คูณกับ 70,000 เนี่ยจะได้เท่าไหร่เป็นการลากที่ยิ่งใหญ่เป็นการลากที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง มาลาอิกะฮ์ถึง ในทุกเส้นเนี่ยมีอยู่เส้นละ 70,000 ท่านทำการลาก เส้นนรกเส้นที่ผูกนรกลากนรกมาเนี่ย 70,000 เส้นเนี่ย ถามว่าสภาพในวันนั้นเนี่ยมันจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนเพราะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติ แล้วถามว่าเราจะต้องเตรียมตัวขนาดไหนที่เราจะเตรียมพร้อมในการรับมือในวันกิยามะห์ นี่เราเพิ่งจะคุยกันถึงในการฟื้นคืนชีพ ในการเป่าสังในวันสิ้นโลกเป่าสังจนกระทั่งเราสลบลงไปนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไกฟะอันอัมวะซอฮิบุลกอรกอดิลตะมัลกอร ฉันจะมีความสุขได้อย่างไรคือฉันจะเสพสุขยังไงล่ะนะทั้งที่มันมาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ในการเป่าสังในวันสิ้นโลกเนี่ยเขาได้คาบสังตัวนั้นเอาไว้แล้วแล้วก็รอเอี้ยคอนะเอี้ยหน้าผากนะเงี่ยหัวแล้วว่ารอคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งมาเขาก็พร้อมในการที่จะเป่าสังได้แล้ว แล้วก็เราเพิ่งคุยกันไปให้ถึงเรื่องของการฟื้นคืนชีพขึ้นมาสภาพในวันในทุ่งมะฮชัรแล้วก็พอเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การชะฟาอะห์ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การชะฟาอะห์พวกเราเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยลากนรกออกมา อัลลอฮฺตะอาลาก็มาบรรดามาลาอิกะฮ์ก็มาเพื่อเตรียมพร้อมในการสอบสวนในวันนั้นเนี่ยซึ่งในการขอการชะฟาอะห์ในการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีการให้ท่านนบีมุฮัมมัดให้การชะฟาอะห์เนี่ยคือชะฟาอะห์ให้เรารอดพ้นสภาพอันน่าสะพรึงกลัวในด่านแรกก็คือที่ทุ่งมะฮชัร เพื่อบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอพระองค์สอบสวนเราได้แล้วสภาพในวันนี้มันน่าสะพรึงกลัวมาก นะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัว นะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮ ดังนั้นใครก็ตามที่มีความหวังในการพบปะกับผู้อภิบาลของเขาฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮาให้เขาปฏิบัติอามัลที่ศอลิฮ์ วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาแล้วก็อย่าทำการตั้งภาคี ต่อ การอิบาดะห์ต่อผู้อภิบาลของเขาใดๆก็คืออย่าทำการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใดๆเพราะนั้นพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราออกห่างจากการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์เพราะถ้าหากว่าเรามีการเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในวันนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ทรงอภัยให้เราอย่างเด็ดขาด และสิ่งสำคัญอย่างก็คือว่าให้เราคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นนะพี่น้องนะเพราะนั้นในอายะห์เนี่ยฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิใครที่มีความหวังในการพบกับอัลเลาะห์แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าการพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในสภาพไหนการพบหลังจากที่เราได้ยืนอยู่บนสภาพที่น่าสะพรึงกลัวในทุ่งมะฮชัรแล้วในสภาพที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามารอพบกับเราในการสอบสวนเราและบรรดามาลาอิกะฮ์มาตั้งแถวในการรอที่จะทำการสอบสวนพวกเราแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์นะ ลากนรกญะฮันนัมมาลากเชือกทั้ง 70,000 เส้นเนี่ยในทุกเส้นก็มีมาลาอิกะฮ์ทำการลากอยู่ 70,000 ท่านเพราะฉะนั้นสภาพในวันนั้นเนี่ยเป็นสภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่เราจะต้องเตรียมตัวด้วยกับอามัลวันนี้เนี่ยมีแต่การปฏิบัติ ยังไม่มีการสอบสวน ในวันกิยามะห์มีแต่การสอบสวนไม่มีการปฏิบัติเพราะฉะนั้นจงเตรียมตัวในวันนี้เนี่ยพี่น้องเตรียมตัวสำหรับคำถามในวันกิยามะห์ว่าเตรียมคำตอบเอาไว้แล้วการเตรียมคำตอบในวันกิยามะห์นี่ก็คือด้วยกับการปฏิบัติของเราเพราะฉะนั้นขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะว่าให้เราเป็นหนึ่งในคนที่เตรียมตัวในการไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นและขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเปิดประตูแห่งการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นะเปิดประตูแห่งการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นคนที่มั่นคงในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเราจะได้ไป มีความพร้อมในวันกิยามะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชูโกต ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์